มาตรการนี้ใครจะเข้าข่ายได้บ้าง แล้วก็ถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะได้ความช่วยเหลือยังไงคะ
ลูกหนี้ส่วนบุคคลเนอะมีการใช้สินเชื่อหมุนเวียนที่สำคัญก็คือจะต้องเป็นลูกหนี้ที่ยังไม่ด้อยคุณภาพนะคะก็คือต้องเป็น non พี เอ็น พี แอล แล้วก็ถ้าหากว่าดูประวัติการชำระหนี้ที่ผ่านมาคือมีการชำระดอกเบี้ยมากกว่าเงินต้นคราวนี้สมมุติว่าเรารู้แล้วนะว่าตัวเราเนี่ยเป็นพวกของตัดดอกมากกว่าตัดต้นเหมือนว่าเงินที่เราจ่ายไปเนี่ยเอาไปชำระคืนดอกมากกว่าชำระคืนต้นก็ต้องมาดูต่อว่าเอ๊ะแล้วเราทำแบบนี้มานานเท่าไหร่แล้วถ้าหากว่าเป็นมาแล้วถึงห้าปีด้วยกันเราคิดว่าถึงจุดเนี้ยเป็นจุดที่ต้องมีมาตรการเฉพาะในการเข้าไปช่วยเหลือนะคะเน้นช่วยในกลุ่มเปราะบางก่อนในช่วงแรกนะคะของมาตรการก็ถ้าหากว่าเป็นลูกหนี้นอนแบงก์อื่นๆเนี่ยก็จะสำหรับมีรายได้น้อยกว่า หนึ่งหมื่น บาทแต่ถ้าหากว่าเป็นลูกหนี้ของแบงก์แล้วก็บริษัทในกลุ่มแบงก์เนี่ยก็จะมีรายได้น้อยกว่า สองหมื่น บาทสำหรับกลุ่มเปราะบางมีลักษณะเป็นหนี้เรื้อรังมาแล้วห้าปีนะคะก็จะได้รับการแจ้งเตือนให้เข้าร่วมมาตรการมาตรการนี้คุณจะสามารถปิดจบหนี้ได้ภายในห้าปีด้วยอัตราดอกเบี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์